สวัสดีครับ เช้าวัน อังคารนะครับ วันที่2นะครับ เดือน กันยายนนะครับพ.ศ. 2568นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับ ก็จะพา เพื่อนๆนะครับผม FC ทุกๆท่านเลยนะครับ FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับ มารับชมวิวนะครับ ชมถนนโล่งๆนะครับ แล้วก็ชมท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ มี ฝนนะครับ ตก เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะตอนเช้าๆนะครับ ยังไม่มีแดดนะครับ แต่เมื่อวานก็ มีแดดนะครับตอนเช้าเนาะ นะครับ ส่วนวันนี้นะครับตอนเช้านะครับวันอังคารนะครับ วันที่2นะครับ2 กันยายนนะครับผม ฝนก็ตกเล็กๆน้อยๆนะครับตกแบบ รินๆนะครับทุกท่าน บรรยากาศก็เป็นสีครึ้มๆนะครับ แต่วันนี้บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมากเนาะ นะครับ ตอนนี้พาลูกน้องเอาข้าวไปส่งนะครับให้กับ ลูกค้าเนาะ นะครับ ก็ออกจาก หมู่บ้านพญามาสู่ ถนนใหญ่นะครับถนนคู่กันนะครับ ผ่านไปศรีสะเกษนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝนก็จะตกริน น้อยๆนะครับเนาะ ตก บางๆนะครับ ก็ไม่ถึง ตกหนักนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกท่าน นะครับ เส้นทางนี้ก็จะผ่านทุกวันเลยนะครับเนาะ ตอนเช้าก็จะผ่านมาเช่นนี้บ้างนะครับบางทีก็ไปเส้นบ้านหินอม บ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ไปแบบ สลับกันนะครับไปสลับกันนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าตรงไปอยู่นะครับ เอารถไปเติมน้ำมันด้วยนะครับเนาะ รถน้ำมันหมดนะครับ นะครับ ถ้าไม่เติมไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะได้เข็นเอานะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่รถซุกนะครับ <laughs> น้ำมันก็ เลยขีดขาวแล้วนะครับ ถ้า เข็มไม้นะครับ ตกโต๊ะยีปุ๊บ ก็คือ ขึ้นสีแดงเลยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ เกน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะ มอเตอร์ไซค์ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับจะเติมน้ำมัน บ้านเกินนะครับ นี่นะครับปั๊มนี้นะครับ ปั๊มเล็กไม่ใช่ปั๊มใหญ่นะครับ นะ ก็ไปต่อนะครับหลังจากเติมน้ำมันเมื่อกี้นะครับก็จะไปกลับรถนะครับทีนี้นะครับกลับรถก็ ตอนเช้าก็จะรถเยอะหน่อยนะครับต้อง ระมัดระวังมากนะครับ ในการขับขี่ ก็ตกลิ้นเท่าที่เห็นนี่นะครับก็ตกลิ้นนี่แหละนะครับก็ไม่ตกแรงนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับ ให้ กัน นะครับ ก็จะไปกลับรถนะครับตรงหน้านะครับข้างหน้าเนาะ นะครับไปยูเทิร์นนะครับข้างหน้านะครับแล้วก็จะไปยูเทิร์นอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับไปยูเทิร์นตัวนี้แล้วก็ไปยูเทิร์นตรงโน้นอีกนะ กลับสองรอบเลยนะครับ ตรงนี้ บ้าน กระเอินนะครับบ้านกระเอินนะครับ ดูท้องฟ้าก็ มืดๆครึ้มๆนะครับคุณท่าน นะครับเห็นไหม มัน มืดๆครึ้มๆนะครับ นะครับคุณท่านเห็นไหม ก็พาลูกน้องเอาข้าวไปส่งให้กับ ลูกค้านะครับบ้านไทยเนาะ นะครับ แล้วก็บ้าน บดวนนะครับน้องเงินนะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อวานไม่ได้ลูกน้องมานะครับ ลูกน้องไม่อยู่บ้านนะครับเมื่อวาน มาเก็บข้าว คนเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ พอมาวันนี้นะครับตอนเช้านี้ก็ เห็นลูกน้องมานะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้ไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ